คลิปนี้ถ่ายไว้กันลืมบ่ได้นะใครอยากจะเรียนรู้มันต้องเสียเวลามาพอของเราเนอะ ไปพอของอาจารย์ที่เพิ่น เป็นช่างแต้พุ่นนะโอเคเนอะ นี่มาใส่ตัวอัน ชาร์จแบตใหม่ อันเก่าที่แตะก่อนอยู่ตัดนี้นี่ เฮาม้างเล่นเสียไปแล้วมันแตบแยบน้อยเดียวมันได้ ซื้ออันใหม่มานี่ชาร์จสองจ่อง แล้วก็มีตีวัดไฟด้วย มีสวิตช์ปิดเปิดด้วย แล้วก็ด้านสายต่อนี่สอดลงมาเรียบร้อยแล้วอุ่ยอยู่นั่น เออเพ่ เดี๋ยวออกมาก่อน สายมันหื้อมายาวอยู่นะเพราะว่า แรกๆเลยถ้าว่า จะเอาฟังก์ชันชาร์จแบตตัวนี้มันตัวนี้ต้องต่อจากอันแบตเตอรี่ แต่เราจะบ่ต่อจากแบตเตอรี่ละ จะต่ออัน ออกจากตัว อันหยังก็ รีเลย์ห้าขาเลย พออยู่นี่อัน ตัวตีต่อนี่อยู่ทางในนี่หันว่าขาวๆสองอันนั้นโคบวกโคลบนะเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาสายนี้ต่อเข้านี่ก็ได้แล้ว สายของมันนี่มีมาสองตอน ตอนลุ่มนี่จะเป็นหัวเสียบแบบนี้ จัดแน่นอยู่นะนี่ ร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งถึงบ้านนี่ถูกขนาดอะ เนี่ยใส่ชี แล้วก็นี่ตั้งขั้วบวกมันจะมีอัน ตลับฟิวสิบแอมป์อยู่อันหนึ่ง <coughs> นี่ก็ใส่มานี่เดี๋ยว สายต้องอยู่หลัง เออเนี่ยใส่มานี่สายต้องอยู่หลังเบรกจีแล้วก็เอาสายหัด หัดมันจะลอดนี่ ลอดที่คอไฟเลี้ยวเดี๋ยวเปิดไฟหันหันทางในก่อน หลังสวิตช์กุญแจนี่ลงมามันจะมีจ่อง แล้วตัวนี้สุดท้ายมาต่อมาถ้าจะเอามา มัดรวมไว้ตั้งหลุมนี่เรา จะหาห่อ ถ้าว่าหน้าฝนก็หาที่กันน้ำอย่างมาห่อไว้ ตีบ่เนี้ยใส่ทางในไว้เพราะว่าอันตีมันแคบมันมีตี เดี๋ยวนะไล่สายเรียบร้อยก็มาต่อแหมกำ นี่ก็เอาลวดเขียวมัดก็ได้แล้ว ไล่จี้ เดี๋ยวก็ซุปตัวนี้เข้าไป ไฟตอนที่สองนี่เราต่อไว้ก็ได้เหมือนกันนะมันมีอย่าง ตัวนี้มันกันน้ำถ้าเวลาเราเปิดใจก็อี นี่ก็เป็นหน้าปัดไฟไฟนี่เราต่อจากอัน รีเลย์ขึ้นมาเข้าใจว่าจะเหลืออยู่แค่สิบสองโวลต์ถ้าเราต่อจากแบตก็คือได้โวลต์จริง ได้โวลต์ของแท้ มันก็เหมือนกับอันถ้าเราต่อกึ่งกลางนะเหมือนกับรถมัน เนี่ยรถ ฟินรุ่นนี้อ่ะ อันนี้เราต่อจากไฟรีเลี้ยว มันก็จะอัน ผิดกับที่แบตน้อยหนึ่งอย่างสมมุติแบตมันอยู่ สิบสี่จุดสอง นี่นะมาถึงเราต่อจากไฟรีเลี้ยวนี่มันจะ เหลืออยู่ประมาณ สิบสามจุดหก อย่างเนี้ยเออมันจะมันจะหายไป ศูนย์จุดหก แล้วตัวนี้ถ้าไฟแบตมันวิ่งมาผ่านรีเลย์เรา ตัววัดโวลต์เราต่อจาก รีเลย์ออกมานี่มันก็จะเหลือแค่สิบสองโวลต์ ตามหลักการน่าจะจี แล้วก็ถ้าเราเอาตัววัดโวลต์นี่ต่อจากไฟรีไฟอย่างกระจ่างที่มันกินไฟแบตนั่นน่ะบ่จะต่อจากแบตโดยตรงนี่หันช่างเพิ่นว่ามันอัน เป็นนั่นอย่างหลักการของเพิ่นน่ะเราอู้บ่อู้อู้บ่เป็น มันจะหายไปอย่างรถฟินกันนั่นน่ะ มันจะหายไป ศูนย์จุดหก ถ้าหน้าปัดมันขึ้น สิบสามจุดหก นี่แต่แต่ก็คือ สิบสี่จุดสองจุดสาม อย่างเงี้ย เดี๋ยวสักกำเนาะ นี่ ไล่สายหัดมาถึงนี่ก็นี่ ตัวนี้เขาจะล่าไว้ข้างนอก เอาอันเทปปั่นไฟนี่บ่จะเทปกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เอามานี่แล้วก็เดี๋ยวก็หัดใส่นี่ หัดใส่หลังซ่าแล้วก็ตั้งปลายนี่เขาก็ ตั้งปลายดึงเข้าไป ต่อกับอัน นี่ ปลั๊กขาวๆที่เขาเนี่ยเผื่อไว้นี่นะ แล้วเดี๋ยวก็ใจอัน ลวดหัดให้อยู่ตรงบนเนี่ยแล้วก็เวลา รถเลี้ยวนี่อันหมู่นี่มันจะบ่โดน บ่บ่โดนอันบังโคลนหน้าด้านบน นี่ก็ต่อเรียบร้อยแล้ว หันก็ขาวๆเดี๋ยวเอามัน ดึงมาให้มันลบอยู่ทางบนนี้ แล้วก็ มัดสายขึ้นมาแล้วก็อันตัวฟิวมันจะอยู่ทางนี้ จีก็ใช้งานได้เลย ก่อนจากนั้นก็ลองรถพอก่อน กุญแจไปไหนละ อันนี้สวิตช์รวมของ สายอันรีเลย์ รีเลย์นี่ไฟจากแบตจะมานี่ก่อนแล้ว ผ่านตัวนี้ไปเข้า รีเลย์ เปิด ถ้าเราเปิดนี่ก็อันนี้สวิตช์ไฟ กาแมวไฟตาแมว อันนี้ไฟต่ำสูงสีขาวสีเหลือง ถ้าเราเปิดกับสวิตช์ตัวนี้นี่ โวลต์จะมาก่อน เออสิบสองจุดห้าเพราะว่ามันผ่านนั่นรีเลย์ มันจะไปใจสิบสี่ไป นี่ถ้ารอบเดินเบาน่าจะสิบสามกว่าโวลต์อย่างต่ำ ปกตินะ สิบสามปลาย เพราะจะนี่ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ รอบเดินเบา สิบสองจุดห้า เออ ขึ้นอยู่ อืม มันก็มาตามรอบเครื่องอยู่ เออ ใจได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ ติดจีก็คือเฮาฮู้ว่าแบตปกติบ่ปกติเฮาจะบวก บวก ศูนย์จุดห้าจุดหก จะได้เฮาฮู้ของเฮาเองอ่ะ เออ อย่างสมมุติรอบเดินเบานี่นะ ถ้าไฟมันบ่มาหรือว่าจะได้มันต่ำล่ำเฮาก็จะฮู้เลย ถึงแม้ว่ามันจะผ่านรีเลย์แต่ผ่านรีเลย์ก็ถึง สิบสอง โวลต์อยู่ละ เดี๋ยวเนอะไฟตัวนี้ ต่อจากนั้นผ่านรีเลย์เออแม่นละ แล้วก็นี่นี่ไฟตาแมว เปิด ติดสามดวง กับนี่ อันนี้ไฟ สามสเต็ป สีเหลือง กดปิด กดทำกำสีขาว อืม แล้วไฟนี่ก็อยู่ราวๆนี่ถ้าเราจะใจก็ เปิดปิดสวิตช์อยู่นี่ นี่นะสมมุติว่าเราเราจะบ่ใจเราแบบบ่พอเราก็ ปิด ทับสวิตช์เปิด ไฟมันก็จะมาเลย แล้วเราก็ชาร์จได้ไฟแบตนี่ก็จะหันเลย เออจี ตัวนี้ก็เดี๋ยว สายมัน ดึงเข้าตาแนงอย่างที่ฮู้ตะกี้นะแล้วก็ตัวนี้จะอยู่นี่ อันนี้นี่กันน้ำแน่นอยู่ มีน้ำเข้าเด็ดขาดเลย หมู่นี่นะเพราะฉะนั้นก็จบข่าวแต่นี้แล้วนะ ตัวนี้เออ สวิตช์ไฟสวิตช์อย่างที่อันนั้นจะอยู่นี่หมดถ้าวันหน้าเขาจะ ออกทริปแต่ๆนี่นะ มันจะมีแหมอันหนึ่งเดี๋ยว จะมีไฟแหมอันหนึ่ง กาว่าถ้าออกทริปจะเอานี่ไฟสี่สิบวัตต์ ตัวนี้ถ้าติดสูงนี่เขาจะพอได้ไกล แล้วเขาจะส่องลงหน้าก็ได้ แต่ถ้าเขาติดต่ำนี่นะ ถ้าถ้ายกสูงมันก็จะส่องหน้าเปิ้นแต่ถ้าอยู่จีนี่เอ่อองศามันก็จะได้ดีกว่า ถ้าว่าติดตัวนี้เข้าไปแหมสี่สิบวัตต์นี่ก็อันนี้ซาวอัน เอ้ยข้างนี้รู้สึกว่าซาวอย่างละซาวเป็นสี่สิบ แล้วก็ไฟกาแมวตัวไฟตาแมวตัว ก็ได้อยู่ ก็สี่ แปดประมาณแปดสิบกว่าวัตต์ นี่เรามันจะเปิดตลอด แล้วก็มันจะมีแหมมันหนึ่งไซนี่ หรือหรือถึงเวลามาเขาจะมาดัดแปลงแหมกำหนึ่งมันจะมีอัน กล้องกล้องหน้ารถ อืมแต่ส่วนกล้องหน้ารถนี่ ปัญหาบ่นัก อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จีละไฟไฟหมู่นี้ก็ต่อไว้หลายเตือละคลิปเก่าก็เคยอู้ไว้หลายอย่างอยู่ เออมันบ่จะมีปัญหาเนี่ยขอแนะว่าเขาใจรีเลย์แบบอัน รีเลย์แบบมีฟิวส์อะแล้วก็ยี่ห้อดีๆหน่อย ของมื้อนี้ประหยัดได้ของของดีๆนี่เขาก็จะความปลอดภัยอะไรอย่างมันก็จะมีสูงแล้วก็ติดตั้งง่ายอย่างนั้น ตัวอัน ชาร์จไฟก็ตีวัดโวลต์นี่นะ สายนี่สายอ่อนเหนียว แล้วตีใส่ฟิวพอสายมันสายใหญ่นะสายแดงที่ไปหันที่นะ ใหญ่กว่าสายดำแดงที่เขาซื้อเป็นม้วนกัน ดีกว่าตัว อืมการติดตั้งอะไรอย่างก็จะง่ายเนี่ยสวิตช์ไฟหมู่นี่ มันจะเป็นสวิตช์จีอ่ะ อันนี้ถ้าเราโลซื้อยี่ห้อดีๆนะ แล้วก็ น็อตของมันเราต้องเอาเราไปหาอัน น็อตเกี่ยวยาวๆมาใส่ แน่น พอฐานทางบนนี่ ปะนอกอย่างปฏิแข็งอ่ะ อืมตัวเนี้ยนี่ต่อไว้เรียบร้อยหมดละ ถึงเวลาต่อสวิตช์สามสเต็ปก็มีปัญหาหยังเพราะว่า ถ้าเกิดจะเอาสวิตช์เพิ่มถ้าบ่อยากใจสวิตช์รวมนี่นะ อันนี้ชิดๆเข้ามาก็ได้ให้มันหนึ่งอยู่ แต่เขาจะเนี่ยอยู่ตีเดียวกันหมดเลย เขาจะยังเปิ่นเนี่ยการเล็กยาวๆนั่นโอ้บ่ ส่วนตัวบ่ชอบ อืม อย่างหมูนี่ก็ดัดแปลงเองหมดเลย เออบ่ต้องไปซื้อของเป็นเหล็กที่งามๆนั่นเพราะว่ารถเครื่องของเรามันมีที่ใส่ดี เหมาะมันใส่ลุ่มนี่หรอ อย่าง เอ็น แม็ก ก็อย่างหมู่นั่นน่ะเปิ่นมีที่ใส่ทั้งลุ่ม เนี่ยอย่างหมู่นี้ เนี่ยได้งามตอนนี้รถรถรุ่นเก่า สรุปแล้วคืออาจ เต็มที่ก็จะมีที่ใส่นี่ให้มันหนึ่ง อืม ส่วนที่ใส่นี่ ถ้าว่า พื้นที่มันบ่พอนะก็จะ เอาเหล็กอีอันเก่ามาใส่ก็ได้ถ้าเหล็กตัวนี้มาใส่ก็คือ ถึงกล้องถึงอันไฟตัวเนี้ยใส่ได้โอเคจบจบข่าวเลย มันจะอยู่ที่เราเอาอันก้านแดงนี่ออกเอาตัวนี้ใส่ มันอยู่ที่ อืม สรุปแล้วก็ ใช้งานได้ปกติ ดมเล่นๆนั่น ตัวนี้อัน ใส่ สปริงคลัตช์แต่ง เพราะของเก่ามัน สปริงบ่แห้งขึ้นดอยบ่ดีแล้วก็ถ้าจะขึ้นดอยแต่นี่สเตอร์ของมันน่ะ อันเก่ามันจะสามห้าสิบห้า หม้อมันคือสิบห้าสามแปด สามเจ็ดมีคนบอกสามเจ็ดแต่เราหาบ่ปะมันจะปะแค่สามหกกับสามแปด ใส่สามแปดเนาะ เพราะว่าสเตอร์นี่ถ้าว่าตั้งหน้าสามห้าตั้งเราไปลดสเตอร์หน้าเป็นสิบสามนี่นะสิบสามกับสามห้านี่ รอบสูงเนอะ เราขี่เกียร์สี่ความเร็วประมาณขึ้นห้าสิบขึ้นไปนี่รอบสูงสูงจนน่ากลัวเลยเคยลองมาละ เนี่ยสเตอร์เดี๋ยวพอ อู้หลายอู้หลายนิดพอ เนี่ย เนี่ย สิบสามเขี้ยวอ่ะ ถ้าว่าจะใส่อันเดียวนี่นะลดลดสองฟันนี่ลดทั้งหลังเนาะ ก็เพิ่มทั้งหลัง บ่ต้องไปตั้งหน้ามันต้องไปต้วงมัน ถ้าจะหม้อมันนี่สเตอร์นี่ยกชุดเลย อย่างตัวนี้เขาหู้ว่าสเตอร์หน้าจากสิบห้าลดเหลือสิบสามนี่นะรอบความเร็วประมาณสี่ห้าสิบรอบจัด รอบจัดนี่หมายถึงว่าถ้าเขาขี่ไปถึง เจ็ดแปดสิบนี่เครื่องพังเร็ว รอบสูงก็ผิดปกติ เพราะฉะนั้นก็ สูตรที่ออกมาคือสิบห้ากับสามแปด เพราะสามเจ็ดมาหาบ่เจอ แต่มีคนที่เปิ่นนั้นออกทริป ดอยระดับเซียนๆที่ว่าไปแม่ฮ่องสอนไปทั่วภาคเหนือนี่ เปิ่นใจสิบห้าสามสิบเจ็ด รถสปาร์กนี่ละสปาร์กนาโนนี่ละ แต่เราหาสามเจ็ดได้ก็ก้าวว่าจะเอาสามแปดมาใจ น่าจะโอเคอยู่ เพราะค่าเฉลี่ยละ เพราะถ้าสเตอร์ตั้งหลังสามห้าตั้งหน้าเออตั้งหลังสามแปดตั้งหน้าสิบห้านี่นะ ค่ามันจะได้สองจุดห้าปลาย แต่ถ้ายังสามห้าเขาเปลี่ยนสเตอร์หน้าเป็นสิบสามนี่ สองหกเก้าสองหกเก้านี่รอบจัด จัดจนน่ากลัวว่าเครื่องจะพังเลยอันนี้ลองมาก็ตัวเก่าแล้ว อย่างที่เพิ่นว่าสามเจ็ด สิบห้า มันก็สองสี่หกปลาย แล้วของเฮาสามแปดหารสิบห้า โอ้ยตายเดี๋ยว สามแปดหารสิบห้า เนี่ย ก็สองจุดห้าปลายก็ได้อยู่โอเคอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะออกทริปขึ้นดอยขึ้นอย่างนอกจากสปริงแต่งแล้วนะ ก็สเตอร์นี่เปลี่ยนอย่างที่ว่านั่นนะความจริงสปริงแต่งนี่เปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะอย่างเรา ขึ้นวัดดอยเขาควายติดตั้งขึ้นดอยรถเลี้ยวเลี้ยวขึ้นดอยชันประมาณกิโลปลายนี่ ขี่แบบธรรมดาบ่เร่งส่งสุดแบบเสียนๆเขานี่ขี่แบบธรรมดาอย่างบ้านๆนี่ จนถึงปลายดอยขึ้นบ่ได้ใจเกียร์หนึ่งเลยใจเกียร์สองบ่ได้ สบายๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนสเตอร์ไปแหมก็โอเคละ สิบห้าสามแปด ที่หาได้นะ ถ้าสิบห้าสามเจ็ดนี่คือ ได้ถึงต้นถึงปลาย อืมโอ้อีเนอร์โอเคเนอร์บ๊ายบาย